ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของกี KEERADIT ตัวผมหมอกีนะ วันนี้เราอยู่กันในรายการแก้กับกี อี พี ที่สองครับ อี พี นี้ครับเราจะมาแก้ปัญหากันในเรื่องของ เมื่อเมื่อความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้น เราจะมารู้วิธีที่จะหยุดไม่ให้ปัญหานั้นน่ะมันบานปลายหรือกลายเป็น verb ช่องสองหรือขยายไปนะครับ แล้วก็นอกจากเราจะหยุดได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะให้วิธี ที่จะจัดการโดยคนที่ชื่อละม่อมนะ เราจะจัดการกันโดยละม่อม แล้วบทสรุปของการ ลงมือแก้ไขปัญหาเนี่ยครับ นอกจากจะไม่บานปลายแล้วจัดการอย่างละมุนละม่อมแล้ว ก็จะจบลงที่ ที่ความน่ารักนะครับ อย่างนี้ครับ ในทุกๆความสัมพันธ์เนี่ยที่เราดำเนินกันอยู่เนอะก็จะเหมือนกับเวลาเราหายใจใช่ไหม เราก็จะเพลินๆไปก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรอะเนอะ แต่พอวันหนึ่งเนี่ย ปัญหามันเกิดขึ้น เราจะรู้สึกขึ้นมาทันทีครับว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันสำคัญนะ แล้วไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือว่าทั้งสองฝ่ายก็ตามที่มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราควรจะ รับผิดชอบกับปัญหาที่เกิดขึ้น หรือเราอยากจะพูดกับคนที่สร้างปัญหาขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีต่อไปได้ ซึ่งในเหตุการณ์เนี้ยเดี๋ยวเอ่อจะยกตัวอย่างดังนี้แล้วกันนะครับ ในในใน stage แรกใน phase แรกแล้วกัน phase แรกที่มันจะเกิดขึ้นก็คืออย่างนี้ฮะ เอ่อให้นึกภาพครับเป็นสองคนเอ่อไปกินข้าวกินข้าวกลับมาใน episode นี้อีกแล้วโอเคเอากินข้าวเนาะ คู่รักกำลังไปกินข้าวครับหิวทั้งคู่เลยเพิ่งเลิกงานมาเหนื่อยมากๆแล้วก็ร้านอาหารแต่ละร้านเนี่ยคนก็เริ่มจะต่อแถวกันเยอะละมันไม่ใช่ว่าเข้าไปถึงแล้วจะทานได้เลยนะครับ แล้วพอดีไม่ได้คุยกันมา ก็จะเกิดสถานการณ์ที่อ่ะแฟนกันยืนคุยกันในขณะที่แถวก็เริ่มจะต่อยาวมาเรื่อยๆแน่นอนแหละว่าทั้งสองคนก็จะมีอาการประมาณว่าฉันหิวแล้วฉันก็อยากจะกินซึ่งสิ่งที่ชอบเนี่ยเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันเราไม่รู้นะครับแต่พอดีว่า มันดันเกิดปัญหาขึ้น อาจจะเพราะความหงุดหงิดความเครียดแล้วก็คนเยอะเนี่ยความเร่งรีบด้วย ก็เริ่มจะมองอีกฝ่ายเป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นตัวขัดขวางการกินข้าว จากแฟนที่น่ารักก็จะจะเริ่มมีเขี้ยวแล้วนะครับ ซึ่ง อันนี้ครับ มันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์นะครับเมื่อเมื่อเราต้องการอะไรก็ตามแต่ เราก็อยากจะได้แบบที่ใจเราต้องการนะครับซึ่งในสถานการณ์เนี้ยคุณกำลังใช้ความรู้สึกอยู่ให้คุณหยุด หยุดก่อนนะครับ แล้วก็วิธีการครับ ให้คุณหยุดใช้ความรู้สึกครับมาใช้เหตุผลแต่ให้ใช้เหตุผลในหัวคุณเองนะ หยุดก่อนครับซึ่งประเด็นของความร้อนแรงในสถานการณ์นั้นน่ะมันก็จะถูกหยุดลง จากคุณทั้งคู่แหละหรือหรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายหยุดเอง พอหยุดปั๊บเนี่ยก็ ให้คุณใช้เหตุผลนะครับ เหตุผลเพราะว่าอย่างนี้ฮะเวลาที่มนุษย์เนี่ยเกิดปัญหาใช่ไหมครับแน่นอนแหละเราก็จะรับรู้อยู่แล้วแหละว่าอีกฝ่ายนึงอ่ะเขาก็จะมาอธิบายให้เราฟังถูกไหมฮะ มนุษย์ทุกคนรู้อยู่แล้วครับ เมื่อมนุษย์ทุกคนรู้อยู่แล้วแบบเนี้ย ทำไมเราต้องไปหาคำอธิบายที่มันเยอะที่มันยาวที่มันวุ่นวายแล้วก็เกริ่นมากๆเมื่อคุณหาคำอธิบายได้ปั๊บเอาแค่นั้นแหละครับเอาน้อยๆเอาสั้นๆ แต่สิ่งที่ผมอยากจะชวนให้ทุกคนน่ะโฟกัสตรงนี้นะครับเอ่อตรงนี้เป็นหัวใจของคลิปนี้เลยนะคือ ขั้นตอนที่สองเนี่ยครับก็ในขั้นตอนแรกคือเมื่อคุณรู้ว่ามีใช้อารมณ์เกิดขึ้นน่ะเนอะคุณก็หยุดอารมณ์นั้นโดยการหาเหตุผลก่อนพอคุณได้คำเหตุผลอะไรต่างๆแล้วเนี่ยที่จะอธิบายอ่ะน้อยๆก็พอนะ สิ่งที่คุณจำเป็นจำเป็นจะต้องทำนะครับ คือคุณจะต้องสื่อออกไปด้วยความรักอะครับ คือมันมันคงไม่น่าฟังถูกไหมฮะถ้าเกิดว่า คนที่เป็นแฟนคุณด้วยซ้ำอ่ะ แก้ปัญหาโดยการใช้อารมณ์อ่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่น่าจะน่าจะใกล้เคียงกับคนที่จะใช้ความรักเพื่อพูดคุยกับคุณได้มากที่สุดถูกไหมครับ ในขั้นตอนที่สองเนี่ยครับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะระเบิดอย่างรุนแรงตรงนี้แหละก็ตรงที่คุณรู้สึกใช่ไหมว่าคนที่คุณรักเนี่ยทำไมต้องใช้อารมณ์กับคุณน่ะ ทำไมถึงไม่พูดจากันดีๆจะอธิบายเหตุผลอะไรไม่รู้แหละฉันไม่ฟังแหละเพราะว่าสิ่งที่คุณพูดมาเนี่ยบางทีมันอาจจะดูเหมือนจับผิดฉัน เออเวลาที่เรารู้สึกแย่ครับเราก็คงจะไม่อยากให้มันเกิดคำพูดสีหน้าแววตาหรืออะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เรารู้สึกว่า มัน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 เราผิดอะเนอะ เราก็จะรู้สึกแย่ดังนั้นครับให้ทุกคนใช้วิธีนี้ สื่อสารออกไปด้วยความรักครับดังนี้ฮะ ให้บอกไปเลยสมมุติเหตุผลที่คุณเอามาได้ก็คือ ก็ผมหิวอะเอาพูดตรงๆเลยแล้วผมก็รู้ว่าคุณหิวอะ อย่างนี้ที่ผมเร่งที่จะให้เราอะหาร้านอาหารกันเนี่ยเพราะว่าผมก็เป็นห่วงเราผมเป็นห่วงคุณ เราก็จะได้ทานอาหารกัน มันมันมาจากความรู้สึกที่ดีนะอะไรแบบนี้ครับ ผมอยากให้สื่อสิ่งเหล่านี้ออกไปซึ่งอีกฝ่ายก็อาจจะแบบเอาอาจจะหัวร้อนก่อนแต่คุณไม่ต้องห่วงไม่ว่าเขาจะโมโห ขนาดไหนอะถ้าถ้าถ้าเขายังคู่ควรที่จะเป็นคนรักแบบแบบปกติหรือแบบที่ดีอะนะครับ คุณสื่อสารไปโดยการใช้ความรักอะ ผมเชื่อว่าเขาจะหยุดแน่นอนครับ แล้วก็ เขาจะรู้สึกดีอะเพราะถ้าคุณไม่ได้อยากรับความรู้สึกรักจากคนที่คุณรักแล้ว คุณคุณจะมีความรักไปทำไมครับแน่นอนว่ามันต้องรู้สึกดีเนาะ เมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นนะครับปัญหาเนี่ยมันจะหายไปมันจะหายไปโดยการที่ คุณจะแย่งกันขอโทษด้วยซ้ำหรือคุณอาจจะเขินแล้วก็ พอขั้นตอนนี้มันเริ่มโอเคแล้วปั๊บ เราจะไปสู่ขั้นตอนที่สามนะครับขั้นตอนที่สามทีนี้ก็คือ ก็คุณจะไปจบกันที่ไหนก็ก็คุณจะไปกินอะไรกันจะไปกินตับกินอ่ะคุณก็ว่ากันไป ก็ในคลิปนี้ก็มีแค่สองขั้นตอนแล้วกันเนอะ ขั้นตอนที่สามพวกคุณก็ไปคิดเอาเองนะครับให้ไว้เป็นการบ้านแล้วกันแต่ไม่ต้องมาส่งการบ้านให้หมอนะ ให้กีนะไม่ใช่หมอ ครับทวนเนาะสรุปนะครับ เอ่อหากเราไม่ต้องการให้ปัญหาในความสัมพันธ์ที่มันดันเกิดขึ้นมาเพราะอารมณ์ของเราเนี่ย มันบานปลาย หรือมัน รุนแรงขึ้นจนบางคู่อาจจะเลิกลากันไปเลยอ่ะเราเราห่วงตรงนี้นะ อย่าอย่าให้อารมณ์ชั่ววูบมันมาครอบงำแล้วไม่มีความสุข ให้อารมณ์อื่นครอบงำแล้วมีความสุขจะดีกว่านะครับ เอ่อ สรุปฮะ ในขั้นตอนแรกครับถ้าเรารู้สึกว่าเราเริ่มใช้อารมณ์แล้ว ที่จะแบบ ยิงปัญหาใส่กันนะเห็นคนรักนี่แบบเป็นศัตรูแล้วให้คุณหยุดครับ หยุดแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนที่สองครับ หาเหตุผลอย่างง่ายอ่ะอย่างอย่างสั้นๆก็พอ เพราะว่าสิ่งที่คุณจะต้องตั้งใจอย่างมากในขั้นตอนที่สองเนี้ยก็คือคุณจะต้องใช้ความรักสื่อสารออกไปนะครับ ก็ทีนี้ก็จะมีคู่รักครับบางประเภทที่บอกว่าแล้วถ้าเกิดตัวตัวฉันน่ะ พูดไม่เก่งอ่ะ แต่ ไม่ใช่แต่ละหมดใจพูดไม่เก่งเนี่ยแล้วจะทำยังไง คืออย่างนี้ฮะสำหรับส่วนตัวของกีนะกีรู้สึกว่าคนที่พูดไม่เก่งในสถานการณ์นี้จะได้เปรียบเพราะว่า ไม่รู้จะหาคำพูดกี่คำอ่ะหรือกี่ประโยคอ่ะมาต่อสู้กับการที่หอมแก้มสักทีได้คุณว่าไหมครับ ก็แต่ถ้าเกิดว่าเขินมากก็จับมือก็ก็กอดก็โอบกัน บางทีคำพูดน่าจะแพ้ไปเลยนะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีความสามารถคำพูดก็สามารถที่จะสื่อความรักออกไปได้ภาษากายคุณก็สามารถจะสื่อความรักออกไปได้ผมเชื่อว่าถ้าคุณมีสติอะครับแล้วก็ ดึงเหตุผลมาใช้อะนะทุกคนจะมีปัญหากันได้ยากมาก อีกหน่อยก็น่าจะต้องทำคลิปเอ่อทำยังไงให้คู่รักมีปัญหากันได้บ้างแบบนี้นะครับก็หวังว่า ทุกคู่รักจะมีความสุข ก็กลับมาเจอกันใหม่ในแก้กับกี อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ